จริงๆแล้วเหมือนกับว่าเห็นปัญหามากกว่านะคะ ปัญหาทางด้านมลพิษ มลภาวะของฝุ่นละอองที่มันเกินค่ามาตรฐานที่เราอยู่ในปัจจุบัน ทีนี้เนี่ยมันก็เกิดจาก pain point ของตัวเราเองที่ว่าเราเป็นภูมิแพ้และเราแพ้ฝุ่น เราก็เลยมองว่าเออสิ่งนี้เนี่ยมันเป็นปัญหาทั้งในระยะสั้นแล้วก็ระยะยาว แล้วก็มองว่ามันจะมี Product อะไรหรือผลิตภัณฑ์อะไรที่มันจะมาสามารถช่วยบรรเทาตรงส่วนนี้ได้บ้าง มันก็เลยกลายเป็นแรงบันดาลใจให้ทำผลิตภัณฑ์สเปรย์ไฟฝุ่นออกมา เรามองว่าเอ้ยมันไม่ใช่ทุกคนที่จะสามารถเข้าถึงเครื่องฟอกอากาศในราคาแพงๆได้นะคะ ทีนี้เนี่ยเครื่องฟอกอากาศก็จะมีข้อจำกัดของของตัวเขาเองอยู่ ก็คือจำกัดในเรื่องของพื้นที่การเคลื่อนย้ายต่างๆ ซึ่งสเปรย์ของเราเนี่ยเรามองว่ามันเป็นทางเลือกหนึ่งให้กับผู้บริโภคครอบคลุมได้หลากหลายพื้นที่ เพราะว่ามันสามารถเคลื่อนย้ายได้ แล้วก็ในราคาที่สามารถจับต้องได้ง่ายขึ้น เป็นสเปรย์ที่เอาไว้ดักจับฝุ่นที่ลอยอยู่ในอากาศ เป็นสารสกัดจากธรรมชาตินะคะ เป็นโมเลกุลน้ำตาลที่ไม่มีความหวาน สารตัวนี้เนี่ยจะมีอยู่ในร่างกายเราอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือจะเป็นสารที่ไม่เป็นอันตรายใดๆ เมื่อเมื่อเราสัมผัสโดนนะคะ มันสามารถดักจับฝุ่นได้เล็กมากๆถึง pm สองจุดห้า ซึ่งน้อยมากๆเลยนะคะ ที่ปกติแล้วเนี่ยเราจะบอกว่าเออเราใช้น้ำในการที่จะลดฝุ่นนะคะ แต่จริงๆแล้วน้ำเนี่ยมันเป็นสารที่เป็นของเหลว ซึ่งมันสามารถระเหยได้ ถูกไหมคะ ส่วนสเปรย์ของเราเนี่ยก็เป็นของเหลว แต่หลังจากที่ระเหยแล้วเนี่ยตัวฝุ่นเนี่ยยังสามารถที่จะจับกันเป็นกลุ่มเป็นก้อน แล้วก็น้ำหนักเนี่ยก็ยังคงที่อยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยหลังจากที่เราสเปรย์ไปแล้วเนี่ยฝุ่นมันก็จะตกลงสู่พื้น เพราะมันมีน้ำหนักมากเพียงพอนะคะแล้วมันก็จะไม่ฟุ้งกระจายกลับไป อันนี้ก็คือเป็นเป็นเหมือนกับว่าจุดเด่นของผลิตภัณฑ์ของเรา เรามีผลงานวิจัยรองรับจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะสองก็คือเราผ่าน hypoallergenic test สามก็คือเราได้รับคำวินิจฉัยจากอย.ว่าไม่มีวัตถุอันตราย การใช้งานก็คือสเปรย์ของเราจะเป็นสเปรย์ที่มีละอองค่อนข้างที่จะเยอะ การฉีดสเปรย์หนึ่งครั้งเนี่ยปริมาณออกมาได้ประมาณหนึ่ง มิลลิลิตร หรือหนึ่งมิลลิกรัมนะคะ ก็จะเรียกได้ว่าค่อนข้างที่จะละเอียดแล้วก็ฟุ้งกระจายครอบคลุมพื้นที่ได้ค่อนข้างกว้าง ทีนี้หนึ่งการฉีดสเปรย์หนึ่งครั้งเนี่ยจะครอบคลุมพื้นที่ สองถึงสี่ ตารางเมตร เราก็แนะนำว่าให้ฉีดขึ้นไปในพื้นที่สูงๆ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ไม่ต้องทำอะไรเลยค่ะ ทิ้งเอาไว้ แล้วก็ทำความสะอาดปกติโดยการเช็ดถูดูดฝุ่น เหมือนเราทำความสะอาดบ้านปกติ ผลิตภัณฑ์ของเรามีทั้งหมด สี่ แบบ อย่างแรกก็คือเป็นตัว ห้าสิบมิลลิลิตร เป็นขวดเล็กๆ พกพาง่าย เอาไว้ใช้สำหรับในรถยนต์นะคะ แบบที่ สอง ก็คือเป็นขวด หนึ่งร้อยหกสิบมิลลิลิตร แบบที่ สาม ก็คือตัว สามร้อยมิลลิลิตร สุดท้ายก็คือ item ที่ สี่ นะคะ ก็จะเป็นตัว refill ของเรานะคะ ตัว Product เองนะคะ ตอนนี้จริงๆแล้วตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ย เรามีอยู่แค่ สอง กลิ่น กลิ่นเอ่อ เลมอนกับกลิ่นตัว Ocean Breeze ของเรานะคะ แต่ว่าเราก็พยายามเพิ่มกลิ่น Blossom Bloom กับ My Lavender นะคะ ตลาดสุขภาพจริงๆโตขึ้นทุกปีนะคะ อยู่ที่ว่าเราสามารถไป capture ตรง market ตรงนั้นได้หรือเปล่า คนเนี่ยใส่ใจเรื่องสุขภาพมากขึ้น มองเห็นถึงผลกระทบในระยะยาวของตัวเองมากขึ้นว่า เอ้ย ถ้าฉันไม่ดูแลสุขภาพของฉันตอนนี้ อนาคตฉันจะเป็นยังไง กลายเป็นตลาดใหญ่ที่คนเข้ามาเล่นนะคะ แต่ส่วนในเรื่องของเราในเรื่องของสเปรย์เนี่ย อันนี้ก็เนื่องจากของเรามันเป็นนวัตกรรม คนที่จะ player ที่จะเข้ามาเล่นในตลาดนี้ก็อาจจะต้องใช้เวลาที่จะ develop สินค้าอยู่พอสมควรทำให้ การที่จะเกิดคู่แข่งใหม่เนี่ยค่อนข้างยากกว่าตลาดอื่นๆ เราปล่อยผลิตภัณฑ์ออกมาเนี่ยในระยะเวลา สอง ปีนะคะ ในช่วงยุคโควิดเนี่ยเราก็ได้มาประมาณ สิบ ล้านนะคะ ก็ถือว่าเป็นผลตอบรับที่ค่อนข้างดีเลย ทุกๆคนเนี่ยเราจะเห็น ความสำเร็จของคนที่ทำธุรกิจเนี่ยแค่เบื้องหน้า แต่เราไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเบื้องหลังกว่าที่เขาจะมายืนถึงจุดนี้ได้เนี่ยเขาต้องผ่านอะไรมาบ้าง สิ่งหนึ่งเลยก็คือต้องไม่ย่อท้อ ต้องมองว่าอุปสรรคเหล่านั้นเนี่ยมันเหมือนบทเรียนเป็น lesson learn ของเราในทุกๆวันนะคะทำให้เราได้พัฒนาทำให้เราได้มีความรู้ใหม่ทำให้เราได้ก้าวหน้าขึ้นไปอีกก้าวนึงอย่างเงี้ยค่ะ ก็อยากให้มองภาพพวกนี้เป็นภาพ positive หรือว่าเป็นเป็นทัศนคติที่ในเชิงบวกมากกว่านะคะ ก็อันนี้ก็คือเป็นจริงๆแล้วมันมันต้องปลูกฝังอยู่ในทุกๆวันของเรา เราถึงจะเดินไปสู่จุดมุ่งหมายที่เราตั้งเอาไว้ได้อย่างประสบความสำเร็จ